อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ป้าบัวพาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าๆค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าๆก็คือเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะอากาศมันก็จะสดชื่นยามเช้าค่ะ สายมามันก็ร้อนเป็นธรรมดา แต่ เช้านี้สดชื่นค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกประมาณสิบนาทีเนี่ยค่ะป้าบัวตัดยอดไว้เริ่มเริ่มแตกแขนงละ เริ่มแตกแขนงแล้วค่ะ เป็นมะเขือคางกบกับมะเขือเปาะตอปิโดค่ะ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงที่ ป้า ถอนมาใส่ถุงค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะตั้งตัวของเขาเองนะคะ อันนี้เป็นโหระพาค่ะชำไว้ปลูกค่ะ ชำไว้ปลูก ตัดยอดมาชำไว้ค่ะ แล้วก็บังแดดให้เขาบ้าง เพราะว่าตอนบ่ายมันจะแดดค่ะนี่ค่ะ เพื่อให้เขาปรับสภาพ เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะฝนตกสดชื่นค่ะป้าบัวจะพาสูดอากาศบริสุทธิ์ ชมความสดชื่นยามเช้าค่ะ สายๆมานิดนึงป้าบัวจะพาหลานเข้าตัวจังหวัด ไปหาอะไรกินค่ะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ค่ะทำคลิปก่อนค่ะ อู้ยอันนี้กะเพรา ไม่ได้มาเด็ด เนี่ยค่ะ พืชผัก ได้ฮอร์โมนด้วยได้น้ำฝนด้วยค่ะ ก็จะสดชื่นแบบนี้ สดชื่นยามเช้าค่ะ สดชื่นยามเช้ากับป้าบัวเนาะนี่ค่ะ ดูใบมะกรูด ได้น้ำฝน ได้ฮอร์โมนไปก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็นมนี่ค่ะ อันนี้พริกค่ะ ก็ป้าก็ยังไม่ได้ยกย้าย ให้เขาตั้งอยู่เป็นที่เป็นทาง เพราะว่าตั้งมา ใกล้กัน เพราะว่าจะได้รดน้ำสะดวกหน่อยค่ะ ด้านนู้นสังกะสีก็เอาไปบ้านสวนแล้ว เหลืออยู่ไม้แล้วก็สังกะสีเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ แถบนี้ป้าก็จะปลูกคา อ่าแล้วก็ ขิงขมิ้นค่ะ แถบนี้ เพราะว่าเราปลูกแล้วก็ปลูกเลยถาวรค่ะ จะปลูกไว้แบบนั้น <coughs> นี่ค่ะ เรามา ชมพืชผักยามเช้ากันเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ นี่ ใบมะกรูดนี่ค่ะ ดูได้ฮอร์โมนเข้าก็เขียวชอุ่มเลยค่ะ มะละกอแก้วกังดง ปลูกไว้ประดับสวนค่ะ เพื่อเพื่อความสวยงาม ดูต้นนี้ ใบใหญ่ใบสวย ใบใหญ่ใบสวย นี่หอมค่ะ หอมแบง ดินพุร่วนซุยมากค่ะ ดินพุมาก ใช้ขี้วัวค่ะ ขี้วัวผสม ผสมดินปลูกนี่จะพุ ดินจะพุค่ะ ว้าว นู่น มินจูกับฟอร์จูนกลัวมากเลยเจ้าตัวเนี้ยแมวหมาตัวเนี้ย <laughs> มาด้านนี้ เคียวค่ะ คะน้าเคียว นี่ เคียว เคียวงามๆ เนี่ยค่ะ พาชมทุกวันค่ะ สวนเก่า สวนเก่า แต่เปลี่ยนเวลา <laughs> เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนวันค่ะ เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนวัน บางวันก็ชมสาย บางวันก็ชมเที่ยง ชมบ่าย วันนี้ชมเช้าเช้าค่ะ วันก็เปลี่ยนเนาะ วันนี้เป็นวันที่อะไรนะ แต่เป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันเสาร์เนี่ยค่ะ กุหลาบหิน เก๋แล้วค่ะ ดอกดีดีป้าบัวก็หักดอกเก๋ๆออกแล้วก็อนุบาลไว้นี่ก่อนเนี่ยค่ะ ดูแลเขาเนาะ นี่ค่ะ นี่ ดูความสดชื่นค่ะ ป้าก็ดูแลเขาเนาะ ถอนหญ้าถอนคาใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนให้เขา เนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกไว้ ว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ผักเพลวนี่งามงามคะน้ากรอบๆเมื่อวานนี้หักไปลวกกับน้ำพริกอุ้ยอร่อยค่ะ เขาก็จะมีความขมนิดๆนะคะ ถ้าคนไม่กินขมนี่ก็จะว่าไม่อร่อย ขมนิดๆค่ะป้าป้าปลูกมะเขือไว้ ขอเด็ดยอดสักหน่อย ให้เขาแตก นี่ เนี่ยค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา คนอายุมากแล้วนี่ต้องกินผักพวกมะเขือเนี่ยค่ะ ปลูกกินเองดีที่สุด เพราะว่าเราซื้อเขาเนาะ มันก็อันตราย เพราะว่ามะเขือนี่จะใช้ยามากค่ะ เพราะมันเป็นหนอน เป็นหนอน หนอนชอบมากค่ะ มะเขือ เป็นหนอน เป็นเชื้อรา เชื้อราก็ต้องฉีดนะคะ นี่ อ่ะ เด็ดยอดพริกกะเหรี่ยงก่อน ว้าว ป้าบัวจะให้ดูอะไร หอยเจดี <laughs> หอยเจดีระบาดนี่เว้ย นี่ นี่นี่นี่เช้าเช้ามา ว้าย ขนลุก โอ้ย แข็งแข็งพี่น้อง หอยเจดี นี่ตัวกินเลยนะคะเนี่ย ตัวกินไอ้ผักเลยเอ้ย หอยเจดี มันมีตัวสองตัวมันก็ขยายเนาะ เพราะว่ามัน มันสูญพันธุ์ไปแล้วอะมีอยู่พักหนึ่ง หอยเจดีค่ะ ฝนตกเขาก็ออกเนาะ ฝนตกมาเขาก็ออก เด็ดยอดพริกก่อน <laughs> นี่ พริกก็ได้เก็บกินง่ายๆหลังบ้านเรานี่แหละนี่ค่ะ มาดูด้านนี้หอมแบ่ง หอมแบ่งที่ป้าบัว เอาใบล่างออกเนาะนี่ค่ะใบล่างแบบนี้ เนี่ยค่ะถ้าเข้าสวนมันจะก็อดไม่ได้เนาะ วันนี้ก็ไม่ได้เร่งรีบเพราะว่าเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ไม่ได้เร่งรีบพาหลานไปโรงเรียน ค่ะ นี่เอาใบล่างออกแบบนี้นะคะ ก็ดูแล ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเสริมดิน ตามปกตินั่นแหละค่ะ เนี่ยเข้าสวนมันก็จะอดไม่ได้นะแล้วก็ ทางพื้นเนี่ยก็ทำให้เตียนๆไม่งั้นนะมดแดงไฟจะกัดเรา เรื่องของเรื่องคือมดแดงไฟนี่แหละตัวอันตรายเลย ต้องคอยปราบนะคะ เวลาเราเข้าสวนนะมดแดงไฟ ถ้าฝนตกมากๆก็ใส่บูทค่ะมันแฉะ นี่นี่ ถ้าเราเอาใบล่างออกแบบนี้เขาก็จะเตโก แล้วก็จะงามค่ะถ้าไม่เอาใบล่างออกเขาก็จะเน่าเนาะ เน่า เพราะใบมันจะทำให้เน่าถ้าเวลาหน้าฝน ถ้าเข้าฝนถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็จะแห้งค่ะ รัดตัว ค่ะโอ้ยแมวหมาว เสียงแมวหมาวเป็นตะย่านเด้ โอ้ยมินจูนี่กลัวกลัว ให้ไปเอานมไปอะไรนี่ไม่เอาแล้ววิ่งตาตั้งกลัวแมวหมาว เราโกหกเขาเนาะเขาไม่เข้านอนสักทีก็บอกแมวหมาวมาแล้วนะทีนี้เขาก็กลัวสิ กลัวแมวหมาว กลัวตุ๊กเก <laughs> ชมความสดชื่นก็เจอหอยเจดีไปแล้ว เนี่ยค่ะฝนลงมาก็ต้อง มันดูพืชผักนี่ หนอนชักใย ถ้าเข้านี่ก็เลียดเต้เลยนะคะ ม้วน กิน เนี่ยน้ำเลี้ยงเนี่ยค่ะน้ำเลี้ยงใบเนี่ย ม้วนค่ะ หมดเลยนะคะหมดหมดกระถางเลย นี่มาด้านนี้ สดชื่นสดชื่น สดชื่นยามเช้ามา เด็ดยอดก่อน พริกเนี่ยเขาเออมะเขือเนี่ยเขามักจะเป็นเชื้อราแล้วก็หนอนเยอะค่ะ ปลูกกินเองดีที่สุด นี่ค่ะเด็ดยอดก่อนจะได้แตกแขนง ค่ะ มามุมนี้ มุมนี้ผักขาวตอง ผักขาวตอง กินกับขนมจีนเขาจะเข้ากันค่ะเพราะว่าเขามีความหอมแล้วก็ รสชาติเปรี้ยวๆน้องหน่อยบ้านไร่วังพยอมบอกว่าหนูไม่กินหรอกหนูเหม็น หนูไม่กินหรอกหนูเหม็นบางคนเขาก็ว่าเหม็นคาวค่ะเขาจะมีกลิ่นคาวๆถ้าบางคนชอบเขาก็บอกว่าหอมป้าบัวนี่หอมค่ะหอมแล้วก็มีรสชาติ เปรี้ยวๆค่ะมีรสชาติอร่อยกินกับลาบกับอะไรนี่จะเข้ากันมาก กระถางนี่เมื่อวานนี้ป้าทำคลิปอันนี้จิงจูชายนี่ อืม แล้วก็เกิดมาก็ไม่เคยกินหรอกค่ะได้กินเมื่อวานนี่แหละเก็บไปใส่ต้มโอ้ยอร่อยต้มจืด เนี่ยค่ะแกงจืด เขาจะมีความหอมอ่อนๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้อยู่ในร่มมะม่วงค่ะก็เจอแดดบ้าง นะคะ นี่ ไผ่มังกรทองนี่ อยู่ในร่มนะคะเขาไม่ชอบแดด นี่ รวยล้นฟ้า ถ้าใบไม่ดีใบเป็นจุดเป็นด่าง ใบเป็นเชื้อราหรือเป็นอะไร เด็ดทิ้งเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็แตกมาใหม่จะสมบูรณ์กว่าเดิม นี่แหละค่ะผลที่ว่าป้าบัวทำไมปลูกอะไรถึงงามป้าบัวใส่ใจ ใส่ใจแล้วก็ดูแลนี่ค่ะ นี่ ใส่ใจดูแลอุ้ยอันนี้ใบ ใบมันถ้าปลูกไว้ในร่มในออฟฟิศคงจะดีมากเลยเนี่ย พุทธเจ้าหลวง อุ้ยใบสวยสง่างาม เขาเป็น ไม้มงคลที่ไม่สูงไม่ใหญ่มาก ต้นกำลังพอดีและสวยค่ะนี่สวยมากเลย สวยมาก แต่ต้นนี้ใหญ่เนี่ยค่ะ ต้นนี้ใหญ่ เสน่ห์จันแดงแอบอยู่นี่เสน่ห์จันแดง นี่ อันนี้เป็นผักอยู่ในป่าเนาะชมกันบ่อยๆอย่างนี้แหละ ดีกั้งดีกั้ง อืม ต้นข้าวพรรษาก็แบ่งปันไปบ้างแล้วค่ะแบ่งปันนี่ อยู่บ้านสวนก็พอมี นิดหน่อยค่ะอันนี้ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกระถางนี่ เดี๋ยวปีนี้เขาก็จะขยายเต็มนี่แหละค่ะแตกหนอดีดีค่ะนี่แตกหนอดี อันนี้สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะ มาค่ะมาค่ะมาด้านนี้ค่ะ กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบป้าบัวดู ปกติเขาจะไม่ปลูกทีขนาดนี้นะคะ นี่ หนึ่งฝักค่ะป้าบัวเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกเนี่ยหนึ่งฝัก <laughs> หยอดหมดเลย เดี๋ยวก่อน พาหลานไป เที่ยวมาก่อน มีเวลาก็จะเสริมดินค่ะดินกบรากเขาเนาะเราถอนหญ้าถอนหญ้าก่อนแล้วก็ดินกบ นี่ ชมให้หมดเลย มาด้านนี้ นี่ มะระขี้นกยักษ์ นี่ ยังไม่ได้ทำค้างให้เลย ให้คุณพ่อบ้านตัดไม้มาให้ก็ไม่ยอมตัดสักที เนาะนี่ เมื่อวานนี้ตำน้ำพริกเออกินกับน้ำพริกนี่ป้าเด็ดใบนี่ไปกินโอ้กรอบอร่อยอะ่ะเนี่ย แอบมันเด็ดใบไปกินแล้วล่ะ กรอบอร่อยเนี่ยค่ะ ถอนหญ้านี่ดู ใบเขาจะใหญ่และกรอบมากค่ะ นี่ ว้าวเนี่ยกำลังทำค้างเลยค่ะแบบเนี้ยไม่งั้นเขาก็จะล้มนอนค่ะ จ้าป้าบัวก็พา สูดอากาศบริสุทธิ์ <laughs> ชมพืชผัก ยามเช้าหลังฝนตกเนาะฝนตกเมื่อวานนี้มันก็จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสดชื่นค่ะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ